Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอยกับ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบหก ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ซึ่งบอกเลยว่าคราวนี้ Toyota ได้อัปเกรดใหม่เกือบทุกด้านทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะในการขับขี่เรียกได้ว่าเป็นรถ Cross Over ที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง และครอบครัวได้อย่างลงตัว ถ้ามองจากภายนอก Corolla Cross รุ่นใหม่ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ปรับโฉมให้ดูทันสมัย และสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่รูปทรงใหม่ ผสมผสานกับไฟหน้าเลดที่เพรียวคมทำให้ด้านหน้าดูดุดัน และพรีเมียมกว่าเดิม ด้านข้างเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้ว ช่วยเพิ่มความลงตัวให้กับภาพลักษณ์ และยังมีการยกความสูงจากพื้นเล็กน้อยทำให้รถคันนี้เหมาะกับทั้งถนนเมือง และการขับออกนอกเมืองในวันหยุด ภายในห้องโดยสารบอกเลยว่ามีการปรับให้หรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ ใช้วัสดุที่พรีเมียมกว่าเดิมจอแสดงผลกลางระบบสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าส่วนเบาะหลังยังคงกว้างขวางเหมือนเดิม และสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางพร้อมครอบครัว หรือมีสัมภาระเยอะ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นเคย เพราะ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ตามรถคันหน้าระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันที่ทำให้การจอดรถในเมืองแคบๆเป็นเรื่องง่ายขึ้น ในด้านขุมพลัง Toyota นำเสนอทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ ที่ให้กำลังตอบสนองดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม รวมถึงรุ่นไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดล่าสุดของ Toyota ช่วยให้ได้ทั้งสมรรถนะที่ดีและอัตราสิ้นเปลืองที่ต่ำลงรุ่นไฮบริดนี้ยังมาพร้อมระบบ อี วี Mode ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนในระยะสั้นๆได้เหมาะกับการขับในเมืองที่การจราจรติดขัด สมรรถนะการขับขี่นั้นมีการปรับช่วงล่างใหม่ให้มั่นคงมากขึ้น ทั้งในการเข้าโค้งและการวิ่งทางตรงบนความเร็วสูงพวงมาลัยตอบสนองไวทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือขับออกต่างจังหวัดระบบการสะเทือนยังคงเน้นความนุ่มนวลแต่ให้การทรงตัวที่ดีขึ้น เรียกได้ว่าขับแล้วสบายใจทั้งคนขับและผู้โดยสาร สำหรับตลาดประเทศไทยราคาคาดการเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านบาทต้นๆสำหรับรุ่นเบนซิน และอาจสูงขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดท็อป ซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยขึ้น เทคโนโลยีใหม่ ความปลอดภัยเต็มระบบ และสมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น ก็นับว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหา เอส ยู วี ขนาดกลางที่ลงตัวทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันความสะดวกสบายสำหรับครอบครัว และยังได้ความประหยัดจากระบบไฮบริดสำหรับใครที่เป็นแฟน Toyota อยู่แล้ว รุ่นนี้ถือเป็นการอัปเกรดที่คุณจะไม่ผิดหวัง และสำหรับคนที่กำลังชั่งใจอยู่ก็บอกเลยว่ารถคันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ